สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้มาพบกับครูเดือนในรายวิชานักทดลองวัยเยาว์นะคะ วันนี้ก็ยังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่1นะคะเรียนรู้แบบนักวิทย์ค่ะผลการเรียนรู้ทดลองเกี่ยวกับกระบวนการทางด้านการสังเกตได้อย่างถูกต้องค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพบกับ คุณครูนะคะในหน่วยการเรียนรู้ที่2เรื่องนักคิดนักทดลองค่ะ ผลการเรียนรู้ทดลองเกี่ยวกับทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ด้านความสามารถในการจัดจำแนกได้อย่างถูกต้องนะคะ นะคะจากภาพนักเรียนเห็นอะไรบ้างคะจากภาพที่คุณครูนำมาให้นักเรียนดูนะคะ เก่งมากเลยค่ะภาพต้นข้าวโพดใช่ไหมคะเอ๊ะรู้ได้ไงคะว่าเป็นต้นข้าวโพด อ๋อใช่แล้วค่ะเราสังเกตจาก ฝักข้าวโพดใช่ไหมคะ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆมาดูอีกภาพหนึ่งนะคะคุณครูภาพนี้นำมาให้คุณครูนำภาพนี้มาให้นักเรียนดูนะคะ ภาพนี้ภาพอะไรคะนักเรียน เห็นอะไรบ้างเอ่ย อ๋อเห็นข้าวโพดใช่ไหมคะฝักข้าวโพดและอีกอันนึงคืออะไรคะ ป๊อปคอร์นใช่ไหมคะ แสดงว่าป๊อปคอร์นนั้นทำมาจากอะไรลูก โอ้เก่งมากค่ะป๊อปคอร์นทำมาจากข้าวโพดใช่ไหมคะ โอเคค่ะนักเรียนเก่งมากเลยค่ะเด็กๆนะคะจากที่เราได้เรียนมาในหน่วยที่1นะคะเรื่องเมล็ดมีส่วนประกอบอะไรบ้างนะคะ เรามาทวนกันเลยนะคะเมล็ดมีส่วนประกอบอะไรบ้างคะนะคะเด็กๆ1ได้แก่เปลือกหุ้มเมล็ด 2 MBO ใช่ไหมคะ3 เอนโดสเปิร์มใช่ไหมคะ เก่งมากเลยค่ะส่วนประกอบของเมล็ดจะมีอยู่ทั้งหมด3ส่วนนะคะ จุดประสงค์ของกิจกรรมในวันนี้นะคะ วันนี้เราจะสังเกตและระบุส่วนประกอบภายในเมล็ดนะคะซึ่งเมล็ดที่ นักเรียนได้เตรียมมานั้นมี2เมล็ดคือ1เมล็ดข้าวโพดแล้วก็2คือเมล็ดถั่วนะคะเมล็ดถั่วนั้นจะเป็นถั่วแดงหรือถั่วดำก็ได้นะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะคุณครูจะทวน วัสดุอุปกรณ์ที่ต้องเตรียมมาก่อนนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ นักเรียนนะคะ วันนี้มาพบกับครูเดือนในรายวิชานักทดลองวัยเยาว์นะคะ จากสัปดาห์ที่แล้วนะคะ คุณครูได้ให้นักเรียนเตรียมอุปกรณ์นะคะ เตรียมเมล็ดถั่วมานะคะ เมล็ดถั่วแล้วก็เมล็ดข้าวโพดใช่ไหมคะเรามาทวนวัสดุอุปกรณ์ที่ต้องเตรียมก่อนนะคะ มีอะไรบ้างคะ1เมล็ดข้าวโพด 2เมล็ดถั่วแดงนะคะ 3ไม้เขี่ยหรือไม้จิ้มฟันนะคะ 4ใบมีดโกนนะคะ คุณครูแนะนำเด็กๆบอกว่าต้องให้มีผู้ปกครองอยู่ด้วยใช่ไหมคะ ทีนี้ในวันนี้นะคะเราจะสังเกตข้างในนะคะ สังเกตภายในเมล็ดพืชนะคะ อุปกรณ์เราเตรียมครบแล้วใช่ไหมคะ เด็กๆก็เตรียมครบแล้วเนาะครูเดินทวนให้แล้วนะคะ ว่าเราเตรียมอะไรบ้าง ก่อนที่เราจะทำการทดลองนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะว่าเราจะทำยังไง ขั้นแรกเลยใช่ไหมคะ เอาเมล็ดอะไรคะ เตรียมเมล็ดข้าวโพดใช่ไหมเมล็ดข้าวโพดนี้เราต้องแช่ค้างคืนก่อนนะคะ เมล็ดข้าวโพด1เมล็ดเอามาวางใส่จานนะคะ จากนั้นเราก็มาผ่าตามยาวนะคะ ขณะที่ผ่าเด็กๆผ่าเองไม่ได้นะ ต้องให้ผู้ปกครองช่วยนะคะ แล้วก็สังเกตภายในเมล็ดข้าวโพดใช่ไหมคะ สังเกตภายในเมล็ดข้าวโพดมีอะไรบ้างนะคะ ส่วนนี้คือเอนโดสเปิร์มใช่ไหมคะ จากที่เราเรียนมาแล้วนะคะ อันนี้คือเอนโดสเปิร์มนะคะ ส่วนอันนี้คือใบเลี้ยงใช่ไหมคะ ใบเลี้ยงนะคะ ส่วนตรงนี้คือรากแรกเกิดนะคะ รากแรกเกิด ส่วนอันนี้คือขั้วผลนะคะขั้วผลนะคะ ส่วนด้านนอกอันนี้เป็นเปลือกหุ้มเมล็ดนะคะ เปลือกหุ้มเมล็ดนะคะ
เปลือกหุ้มเมล็ด เอนโดสเปิร์ม ใบเลี้ยง ต้นแรกเกิด รากแรกเกิด เอมบริโอ ขั้วผล แกะเปลือกหุ้มเมล็ดถั่วแดงออก เพื่อสังเกตส่วนประกอบภายในของเมล็ด สังเกตลักษณะภายในเมล็ดถั่วแดง เปลือกหุ้มเมล็ด ใบเลี้ยง ยอดอ่อน รากแรกเกิด เอมบริโอ
นะคะ จากที่เรานะคะทำกิจกรรมกันนะคะ สิ่งที่เราพบในกิจกรรมนั้น ก็คือเมล็ดข้าวโพดจะประกอบไปด้วยเปลือกหุ้มเมล็ด เอนโดสเปิร์ม และ เอ็มบริโอ นะคะ ส่วนเมล็ดถั่วแดงนะ จะประกอบไปด้วยเปลือกหุ้มเมล็ดและ เอ็มบริโอ นะคะ สรุปผลการทดลองวันนี้นะคะ เมล็ดพืชประกอบด้วยเปลือกหุ้มเมล็ด เอ็มบริโอ และเอนโดสเปิร์มนะคะ เอ็มบริโอ ภายในเมล็ดประกอบไปด้วย 3 ส่วนก็คือรากแรกเกิด ต้นแรกเกิด และใบเลี้ยงนะคะ เมล็ดถั่วแดงมีใบเลี้ยงขนาดใหญ่ 2 ใบ ส่วนเมล็ดข้าวโพดมีใบเลี้ยงขนาดเล็ก 1 ใบนะคะ เมล็ดข้าวโพดมีเอนโดสเปิร์มที่เห็นได้ชัดเจน แต่เมล็ดถั่วแดงไม่เห็นเอนโดสเปิร์มนะคะ ภาระงานในวันนี้นะคะ ให้นักเรียนบันทึกผลการทดลองลงในสมุดนะคะ ตัวอย่างแบบบันทึกการทดลองนะคะ แต่เด็กๆสามารถออกแบบเองได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องทำเหมือนครูค่ะนะคะ ส่วนสรุปผลการทดลองนะคะ นักเรียนสามารถสรุปผลการทดลองนะ ได้ดังนี้นะคะ 1 นักเรียนอาจจะพูดนะคะ พูดสรุปนะ แล้วบันทึกเสียง แล้วส่งไฟล์มาในกลุ่มห้องของตนเองนะคะ 2 นักเรียนอาจจะเขียนสรุปลงในสมุดแล้วก็ถ่ายรูปส่งคุณครูค่ะ สามารถเลือกสรุปได้ 2 แบบนะคะ เด็กๆ อาจจะเป็นเสียงพูดหรือว่าเขียนก็ได้ค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ